มื้อนี้พาพี่น้องเรามาเข้าสวนจ้า บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆ อากาศหนาวๆ น้ำหมอกลงผักงามเลยจ้ะ เป็นแปลงหอมเลยจ้า ปลูกใส่กระถางใส่กะละมัง กระถางส่วนใหญ่ก็สิเป็นเบอร์สิบสองนิ้วจ้าที่ใช้ อายุเดือนกว่าๆจ้า รุ่นนี้ ต้องหมั่นเด็ดใบริใบออกจั่งซี้เด้อจ้า ลอกใบที่เหลืองเหลืองออกจ้ะ ปลูกใส่กระถางก็เราบ่ต้องดูแลเรื่องหญ้าปานใดนะจ้ะ ลอกออกให้จ้ำจ้ำเลยจ้ะ มันจั่งสิแตกกอไว นี่ก็เริ่มแตกกอแล้วจ้ะ อายุเก็บเกี่ยวก็สองเดือนถึงสองเดือนครึ่งก็ได้จ้ะ ช่วงหน้าหนาว แต่ว่าช่วงร้อนนี่สามเดือนพู้นล่ะจ้ะ ก็เพิ่งหนาวประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง หอมก็เริ่มงามแล้วจ้ะ งามไวอยู่ ก็มีเปื่อยนำจ้ะ เพราะว่าฟ้าวใส่ฝุ่นใส่ขี้งัวนะจ้ะพี่น้อง ก็เลย มันมีเปื่อยนำ ฟ้าวหลายใจร้อน ปลูกได้บ่ทันโดนจ้ะ บ่กี่มื้อก็เอาขี้งัวมาใส่เลย มันก็เลยเฮ็ดให้ผักเปื่อย สาเหตุที่ผักเปื่อยจ้ะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือรดน้ำหลายโพดจ้ะพี่น้อง พอมันเห็นอาการเริ่มเปื่อยก็เลยงดน้ำอยู่สี่มื้อพู้นล่ะจ้ะ สามสี่มื้อห้ามื้อจั่งค่อยมาหด ก็ฟื้นขึ้นอยู่จ้ะ ก็หอมผู้ใดเปื่อยก็ลองลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็เอาน้ำส้มควันไม้รดนำจ้า รด สมน้ำรด ก็สิเฮ็ดให้ช่วยให้รากเพิ่นบ่เน่าจ้ะ รากบ่เปื่อย หรือว่าสิใช้เป็นไตรโคเดอร์มาก็ได้จ้ะ อยู่นี่มีน้ำส้มควันไม้ก็เลยใช้น้ำส้มควันไม้จ้ะ ก็พามาเลาะเบิ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะ ยามเช้าเช้าบรรยากาศดีดี มื้อนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่พี่น้อง ลอกใบหอม ก็บ่ทันแล้วดอกจ้ะ ก็ปลูกใหม่ไปนำ ก็วิธีปลูกก็คือ ตัดใบบ่ตัดใบก็ได้จ้ะ งามไวคือกัน ยกเว้นช่วงหน้าฝนจ้ะพี่น้อง หอมบางคนทักมาว่าบ่รอดว่าซั้น <laughs> ขนาดหอมงามงามอยู่เนาะ อันนี้สิเป็นทางหน้าบ้านจ้ะ รุ่นนี้ก็อายุเท่ากันจ้ะพี่น้อง เดือนกว่าๆจ้ะ เริ่มแตกกอแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้า คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พามาเบิ่งแปลงหอมเลยจ้า ปลูกลงดินก็ได้ ใส่เข่ง ใส่กะต่า หรือว่าใส่กระถางกะละมังแบบนี้ได้เบิดจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า